Hello. Hello สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ ในคาบนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับการพูดทักทาย การแนะนำตัวเอง รวมไปถึงการถามชื่อบุคคลอื่นค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเราต้องพูดอย่างไรบ้างนั้น ไปฟังบทสนทนากันเลยค่ะ Let's listen.
Hello, my name is Jill. What's your name?
Hi, my name is Mike.
Who are they?
They're my brothers and sisters.
What are their names?
Their names are Bob, Tony, Mary, and June.
Hi, everyone.
Hi, Jill.
Hi, Jill.
เวลาทักทายผู้ทักทายเพื่อน นักเรียนสามารถพูดสวัสดีง่ายๆ โดยพูดว่า hello หรือ hi ก็ได้ค่ะ และถ้านักเรียนอยากรู้ชื่อของเพื่อน นักเรียนก็ถามเพื่อนคนนั้นได้ว่า
What's your name?
ส่วนนักเรียนคนที่ถูกถามว่า
What's your name?
ก็จะตอบว่า My name is และตามด้วยชื่อของนักเรียนเองค่ะ ตัวอย่าง
What's your name?
My name is Mike.
หรือถ้านักเรียนอยากจะรู้จักชื่อเพื่อนหลายๆคน นักเรียนก็จะถามได้ว่า What are their names? แล้วนักเรียนคนที่ถูกถามว่า What are their names? ก็จะต้องตอบว่า Their names are แล้วตามด้วยชื่อของบุคคลอื่นทีละคน เช่น
What are their names?
Their names are Bob, Tony, Mary, and June.
It's time to talk. คราวนี้นักเรียนมาฝึกพูดประโยคต่างๆกันบ้างนะคะ โดยนักเรียนสามารถกดที่รูปลำโพงเพื่อฟังซ้ำได้ค่ะ Let's talk.
Hello. Hello. My name is Jill. My name is Jill. What's your name? What's your name?
Hi. Hi. My name is Mike. My name is Mike.
What are their names? What are their names?
Their names are Bob, Tony, Mary, and June. Their names are Bob, Tony, Mary, and June.
Hi, everyone. Hi, everyone. Hi, Jill. Hi, Jill.
It's time to do exercise. ต่อไปให้นักเรียนทำ exercise ค่ะ โดยให้นักเรียนคลิกเลือกคำมาเติมในประโยคต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ
Excellent!
Hello.
My name is Jill.
Hello.
My name is Jill.
Excellent!
Hi, what are their names? Hi, what are their names?
Excellent!
His name is Joe. What's your name? His name is Joe. What's your name?
Well done!
My name is Ann. My name is Ann.
นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าการพูดทักทายทำได้ไม่ยากเลย นักเรียนอย่าลืมนำประโยคต่างๆที่ครูสอน ไปใช้ในการแนะนำตัวเอง และทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย